สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีเมษหรือลัคนาเมษสามารถดูประกอบกันได้เลยนะคะ วันนี้อาจารย์จะมาเริ่มการพยากรณ์ดวงความรักนะคะแต่จะเป็นการดู เรื่องของดวงดาวทางโหราศาสตร์ในแง่การพยากรณ์ดวงความรักนะคะเป็นดาวจรนะคะ ค่ะเรามาดูดวงความรักในเดือนมีนาคมของชาวลัคนาเมษ หรือราศีเมษนะคะ อาจารย์มองให้ผล ในแง่ดีสำหรับชาว ลัคนาเมษราศีเมษมากๆเลยในเรื่องของความรักนะเดือนมีนาคมนะคะเพราะว่าอะไรนะคะ เราก็จะมองในกรณีแรกนะคะคนที่มี คนรักคู่รัก ที่อยู่กันเป็นคู่รักอยู่แล้วเปิดเผยอยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะคะที่มองในมุมดีก็เพราะว่าอะไรดาวปัตตนิคู่ครองคนรักของคุณคือดาวพระศุกร์เนี่ยอยู่ราศีมังกรและกลุ่มกับตัวท่านนะคะตนุรักษ์ของท่านก็คือพระอังคารศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาเป็นคู่มิตรกันอยู่นะคะเพราะฉะนั้นก็จะต้องให้ความหมายในแง่ของความรักที่หวานชื่น นะคะความรักที่หวานชื่นยังมาเจอกับพระพุธคู่ธาตุน้ำอยู่ ท่านก็ยังมี passion มีความรักที่ เขาเรียกว่า มีความ เขาเรียกว่า ความเร้าอารมณ์อ่ะ <laughs> อาจารย์จะพูดอย่างนั้นค่อนข้างเยอะมีปฏิกิริยาในแง่ของ ความรู้สึกโหยหากันความสัมพันธ์ที่อาจารย์บอกว่าเลยว่าดีมากๆเป็นความรักที่ดีมากๆอะไรประมาณนี้อยู่เลยนะคะ ถึงแม้ว่าใช่จะเจอพระเสาร์คู่ละทมขมขื่นคู่ศัตรูแต่นะคะต้อง มองว่าแต่มันอยู่เรือนอะไรอยู่ภพอะไรอะไรประมาณนี้ แน่นอนค่ะดวงคนเราความรักโดยเฉพาะคู่รักที่อยู่กันมานานนานๆเนี่ยพระเสาร์อ่ะนะคะมันก็เหมือนลิ้นกับฟันบ้างมีคำพูดนะคะพระพุทธสหชะอริ ก็มีบ้างอ่ะวิวาทะพระอังคารพระพุธแล้วจะยังไงอ่ะการพูดเนี่ยนะคะอาจจะเป็นการที่ ทำให้พวกคุณเข้าใจในความรู้สึกลึกๆของกันมากขึ้นการพูดการ ขัดแย้งกันบ้าง นะคะ การได้เปิดความในใจอ่ะนะอาจารย์มองว่ามันเป็นผลดีต่างหากล่ะที่เราจะได้เรียนรู้กันมากขึ้น สำหรับชาวลัคนาเมษราศีเมษนะอาจารย์มองอย่างนี้นะ ไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยถึงแม้พวกคุณจะมีความขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกันแต่พวกคุณก็ยังรักกัน ก็ยัง คำว่าพระเสาร์กัมมะก็ยังมั่นคงต่อกันอยู่ดีไม่ได้มีอะไรที่จะมาแยกพวกคุณให้ต้องพัดพรากจากกันได้นะคะต่อให้จะมีอาจจะมีเรื่องราวของ ปัญหาเรื่องของ บางท่านอาจจะเจอมือที่3บ้างนะคะโดยเฉพาะคน อันนี้เป็นดาวที่เป็นประเด็นกันอยู่นะคะก็คือคนเกิดวัน เสาร์กับวันอังคารอาจจะเจอปัญหารักซ้อนรักสามเศร้าอยู่บ้างนะอันนี้บอกก่อนนะวันอื่นๆก็คงไม่เป็นไรนะคะอาจารย์จะมองว่าจะมี วันเสาร์กับวันอังคารที่มีปัญหาจะเจอปัญหารักซ้อนรักสามเศร้าสำหรับวันอังคารกับวันเสาร์นะคะ ชาว ลัคนาเมษคุณอาจจะมีเรื่องเก่าๆที่ขุดกันมาพูดอย่างเงี้ย ที่เคยมีปัญหาที่เคยเป็นประเด็นอยู่ๆไอ้คนที่เคยมีประเด็นก็อยู่ๆก็ส่งข้อความนะสหชะดาวพระพุธมาหาคนของคุณแล้วคุณก็จับได้จะมีทะเลาะกันน่ะมีปากมีเสียงอ่ะพระอังคารกับพระ พุธเป็นคู่วิวาทะแล้วก็จะตกลงกันได้ในที่สุดเขาก็ง้อคุณอยู่ดี คนรักของคุณน่ะเขาก็ยอมคุณอยู่ดี เขาก็ง้อคุณนะคะ แล้วอาจารย์มองเห็นอันนึงนะคะก็คือความในแง่ที่พวกคุณยังสามารถ ไปต่อในเรื่องของเงินและผลประโยชน์ร่วมกันอีกอาจจะทำธุรกิจร่วมกันอยู่ก็ได้นะ ชาวลัคนาเมษกับคนรักราศีเมษเนาะท่านอาจจะกรรมะคือทำธุรกิจร่วมกันมีผลประโยชน์บางอย่างร่วมกันยังช่วยเหลือเกื้อกูลกันคู่ธาตุน้ำนะคะนั่นแหละมันก็เลยมองว่าก็ยังมั่นคงยาวๆไปนั่นแหละไม่มีอะไรมากมายนะคะ และอีก กรณีหนึ่ง ความรักที่อาจจะเป็นประเด็นในกรณีที่ พวกคุณไม่ชัดเจน นะคะกรณีที่ความรัก ยังไม่เปิดตัวมาก ยังคบกันไม่เปิดเผยอะไรประมาณนี้นะคะ ถามว่าเลิกกันไหม ไม่ได้เลิก แต่อาจจะมีความ งงแงงกันมากความรู้สึกแบบ ไม่ไว้วางใจกันค่อนข้างเยอะสำหรับคนที่มีความรักไม่ชัดเจนหรือไม่มีสถานะนะ ทำไมอาจารย์มองแบบนั้นนะคะเพราะว่าคนที่ไม่มีสถานะก็ต้องการมีสถานะไงคะ ต้องการเอาชนะ นะคะพระราหูเนี่ยอยู่ในเรือนของพระศุกร์ในเรือนของ ดาวพระศุกร์คือเรือนปัตตนิ เพราะฉะนั้นคุณต้องการเอาชนะนะคะอยู่ในเรือนกระดุมพระ ต้องการความ สำเร็จหรือ ต้องการเป็นหนึ่งก็ได้นะพระราหูนะคะคือความต้องการเอาชนะอยู่แล้วดาวพระราหูเป็นดาวที่ค่อนข้างแบบ มั่นใจในตัวเองอะว่าตัวเองทำได้อะไรอย่างเงี้ย เธอจะต้องชัดเจนกับฉันเธอต้องเปิดตัวฉัน คุณต้องเปิดตัวผมอะไรก็ว่าไปอ่ะคนที่ไม่ชัดเจนนะก็อาจจะมีปัญหา ต้องการเหมือนกับมีความสำคัญในตัวคนคนนี้มากขึ้น ก็อาจจะทำให้แบบ มีคำพูดที่อาจจะแรงนะกรณีที่ใครไม่ชัดเจนนะอาจารย์บอกก่อนนะอาจจะเป็นประมาณนั้นได้แล้วทีนี้ ในแง่ ว่าคุณจะได้ความชัดเจนไหมล่ะ กรณีที่ไม่ชัดเจนแล้วคุณจะได้ความชัดเจนไหม นะคะในเมื่อตัวเขาก็ยังกุมกับคนรักเขาอ่ะอย่างแน่นแฟ้นสักขนาดนั้นน่ะคุณต้องทำใจใครที่ไม่ชัดเจนนะใครที่มาทีหลังเนี่ย ให้ทำใจไป นะคะ ยังไงก็ไม่มีการ ทิ้งกันหรอกเพียงแค่ว่าเขาไม่สามารถให้คุณเป็น number one ได้แน่นอนอ่ะคุณก็ยังอยู่ใน เหตุการณ์ที่ไม่มีสถานะต่อไปที่จริงแล้วความรักอาจารย์มองว่าความรักคือการให้ความรักเป็นความรักที่บริสุทธิ์ ถ้าเราต้องการความรักที่มีความสุขบางครั้งมันก็ไม่ได้หมายถึงว่าเราต้องได้ครอบครอง กันและกันนะเราต้องทำใจว่า เรามาที่หลัง เราต้องอยู่ใน แบบสถานะของเราน่าจะดีกว่าไหมถ้าคนที่เข้ามาทีหลังนะอาจารย์มองอย่างนั้นนะ มันก็น่าจะเป็นความสุขที่เราไม่ยื้อแย่งอ่ะสำหรับคนที่เข้ามาทีหลังคุณก็สามารถที่จะ อยู่กันแบบยาวๆไปได้เหมือนกันในช่วงเดือนมีนามันไม่มีเกณฑ์เลิกหรอก นะคะเพราะว่านี่เขายังกุมกันอยู่นะคนที่คบหากันมานานจะชัดเจนไม่ชัดเจนก็ยังโอเคอยู่อาจารย์จะมองอย่างนี้นะคะ ก็ยังโอเคถึงแม้ว่าจะมีปัญหาละหองละแหงกันบ้างนะคะ ส่วนคนโสดนะคะคนโสดเนี่ย เราต้องไปดู ดาวประกบแหละทั้งดาวเจ้าเรือนบุตตะกับเจ้าเรือนปัตตนิคู่กันหรือดาวพระศุกร์เนี่ยดาวพระศุกร์เป็นดาวแห่งความรักไม่ว่าจะเป็นลัคนาอะไรราศีอะไรก็ต้องดูดาวพระศุกร์หรือแม้กระทั่งพระอังคารก็เป็น ความรักในตำราพม่าโหรพม่านะคะส่วนดาวพระศุกร์เป็นดาวความรักใน โหรไทยนะคะก็จะต่างกันเพราะฉะนั้นสามารถวิเคราะห์ ดาวพระอังคารกับดาวพระศุกร์ในเรื่องของความรักได้นะคะแต่ถ้าเป็นความรักใหม่ๆเนี่ยอาจจะมองในภพของคำว่าบุตตะนะคะบุตตะคือการเริ่มต้นคือสิ่งที่มีความสุขหรือภพลาภะ ก็เป็นเรื่องของ เพศตรงข้ามนะคะบุตตะลาภะเป็นเพศตรงข้าม เป็นความรักที่เพิ่งแบบเริ่มคบหาเริ่มเรียนรู้กันยังไม่ใช่ตัวจริงนะคะถ้าตัวจริงก็คือต้องดูภพปัตตนิกับภพ พันธุนะคะและไปถึงขั้นแบบ เขาเรียกว่าคอมมิตเมนต์มากๆก็ต้องดูภพสุภะประกบด้วยอะไรประมาณนี้ในเรื่องของศาสตร์แห่งความรักนะคะเพราะฉะนั้นเรามาดูคนที่โสดอยู่จะเป็นยังไงเดือนมีนาคมนะคะ ชาว ลัคนาเมษราศีเมษอาจารย์ก็ต้องมองว่าข่าวดีอยู่ดีแหละเพราะว่า ตัวตนของคุณเนี่ยเราก็จะมองว่าพระอังคารเนี่ยกลุ่มการกับ พระศุกร์พระอังคารได้อุด กลุ่มกับพระศุกร์เป็นคู่มิตรได้เทวีโชคเป็นคู่ธาตุน้ำกันอยู่เงี้ยนะคะแปลว่าบางท่านอาจจะคอนแทคกันเพราะ สหัชชะดาวพระพุธพูดคุยโซเชียลอย่างเงี้ยก็ได้หรือบางท่านรู้จักกันเพราะเรื่องของงานก็ได้ ดีลงานกันไหมอะไรอย่างเงี้ยรู้จักกันในเรื่องของธุรกิจเรื่องของการงานหรืออยู่ในที่ทำงานเดียวกัน ก็เป็นอย่างนั้นก็ได้หรือนะคะท่าน เดินทาง สหัชชะ เจอกันแบบไม่คาดฝันก็ได้เหมือนกันเนี่ยมีโอกาสที่จะเจอแบบนั้นนะคะเพราะว่าความรักของคนโสดชาว ลัคนาเมษราศีเมษนะเจ้าเรือนบุตตะไปอยู่เรือนลาภะอยู่ไงคะพระอาทิตย์อยู่เรือนลาภะแล้วกุมกับพฤหัสที่เป็นเจ้าเรือนสุภวินาศนะคะเพราะฉะนั้นมันก็เลยมองว่าคนโสดมีเกณฑ์เจอ คนรักที่อยู่ทางไกลอาจจะเป็นชาวต่างชาติได้สุภวินาศ นะสุภวินาศเป็นชาวต่างชาติ หรือเป็นคนละจังหวัดคนละประเทศนะ อาจจะเป็นอย่างนั้นแล้วเขาคนนี้นะคะเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะคะ พระอาทิตย์กับ พระฤหัสเป็นคนชื่อเสียงมีชื่อเสียงมีฐานะมีความเป็นอยู่ที่ดี เป็นคนโปรไฟล์ดีอ่ะมองเลยนะคะมองว่าดีเลยแหละ และอาจารย์มองว่า เรือนนี้เป็นเรือนของพระราหูแต่พระราหูมาอยู่เรือนของพระศุกร์ต้องโยงเรื่องนะ อยู่เรือนของพระศุกร์แล้วก็ยังตีกลถึงพระศุกร์อยู่เนี่ยหนึ่งคนที่เข้ามาตอนนี้อาจจะมีพันธคราคสังเหมือนเลิกแล้วแต่เลิกไม่ขาดนะอันนี้ดูดีๆนะคะทำไมอาจารย์มองว่าเลิกแล้วเพราะพระหัสมาจากวินาศด้วย นะคะมาจากวินาศด้วยนะคะก็เลยมองว่าเขาน่าจะเหมือน มีความสัมพันธ์ที่ไม่ราบรื่นกันกับคนเก่าเหมือนกำลังบางท่านอยู่ในช่วงของการที่คนคนนี้กำลังที่จะ เลิกลาหย่าร้างกับคนเก่าเขาก็มีหรือบางคนเลิกไปแล้วแต่จำเป็นที่ต้อง เลี้ยงดูหรือส่งเสียอะไรบางอย่างคือรับผิดชอบคนเก่าอยู่ก็ได้อันนั้นมันก็จะเป็นข้อตกลงระหว่างท่านกับเขาแหละอาจารย์มองนะมันจะเป็นข้อตกลงระหว่างท่านกับเขาว่า ตกลงแล้วท่านจะ ให้โอกาสเขาแล้วคบต่อไหม นะคะ แต่จริงๆแล้วพอมาอยู่เรือนลาภะอาจารย์มองยังไงก็คบอ่ะ <laughs> ยังไงก็คบแน่นอนละสำหรับความรักใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ยนะคะยังไงชาวลัคนาเมษราศีเมษก็ให้โอกาสคนนั้นเพราะท่านต้องพอใจเขาอย่างแน่นอนนะความพึงพอใจอย่างเงี้ยความสุขอ่ะมันเกิดขึ้นในความ รู้สึกที่พอเห็นหน้าปุ๊บ ท่านจะเข้าใจเลยว่าเฮ้ยใช่เลยคนนี้แหละมันจะทำให้ความรู้สึกข้างในเรามันพล่านพอสมควรถ้าเห็นเขาอะนะอาจารย์มองนะหรือได้คุยแค่ได้ยินเสียงเนี่ย ภพสหชะคุยกันเนี่ยได้ยินเสียงกันเนี่ย ก็รู้สึกว่าเสียงเขามีเสน่ห์ เสียงเขามีเสน่ห์หลงเสียงนางก็ยังได้เลยเนี่ย <laughs> หลงเสียงนางหลงเสียงหนุ่มก็ว่าไปนะก็อาจจะมีอาการแบบนั้นเพราะลาภะมันคือจุดเพศและเป็นความลุ่มหลงซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่เป็นความรักที่มีความสุขเกิดขึ้นได้ทีนี้จะอยู่กันตลอดรอดฝั่งหรือเปล่ามันก็เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่อาจจะ ระยะยาวพอสมควรนะคะ แล้วก็ประมาณวันที่2เนี่ยพระพุธเนี่ยสหชะเนี่ย เดินมาเรือนลาภะเนี่ยเห็นไหมคะท่านต้องได้เจอกัน นะคะมีถ้าอยู่ใกล้นะถ้าไม่ใช่คนละประเทศที่มีปัญหาเรื่องโควิดนะอาจารย์มองเลยว่ามีเกณฑ์ได้เจอกัน มีเกณฑ์นัดเจอกันได้เจอกันตัวเป็นๆอะไรประมาณนี้ได้ ถ้าไม่เห็นว่าอยู่ต่างประเทศไกลแล้วห้ามการเดินทางเนาะหรือไม่ท่านก็ได้ รู้ข้อมูลเขามากขึ้น ข้อมูลเขาจะเปิดมากขึ้นอะไรประมาณนี้ สำหรับท่านนะจะเปิดตัวมากขึ้นอะไรประมาณนี้เลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะสำหรับคนโสดก่อนเนาะเพราะว่าคนมีคู่อาจารย์มองว่าไม่น่าจะมีประเด็นปัญหาอะไรหรอกค่ะนะท่านก็ยังไม่มีเกณฑ์เลิกกันหรอก รักกันแบบยืนยาวแหละ แต่น่าจะสนใจคนโสดนี่แหละที่ต้องการรู้เรื่องพอสมควรนะอาจารย์ว่านะต้องการวางแผนชีวิตนะ พอดาวพระอาทิตย์บุตตะเนี่ยเข้าเรือนวินาศ บุตตะวินาศนี่แหละจะเป็นประเด็นอยู่นะคะแต่เฉพาะเดือนมีนานะเขาอาจจะหายเงียบไป ขาดการติดต่อไปสักระยะนะอย่าเพิ่งตกใจ อย่าเพิ่งตกใจนะคะเพราะพระหัสก็ยังอยู่ลาภะอยู่อาจจะนิ่งๆเงียบๆไปสักพักอะไรประมาณนี้ นะคะเดี๋ยววันที่18นะคะ อันนี้ก็มาเรือนวินาศอีกก็คือสหชวินาศดาว พระพุธคู่กับพระอาทิตย์เนี่ยอาจารย์มองว่าจะเป็นการกระตุ้นนะ พอพระพุธมาที่เรือนวินาศเนี่ย จะมองในแง่ของการ ส่งเสริมทำให้สิ่งที่มันนิ่งๆเนี่ยมันจะมีการเคลื่อนไหวมากกว่านะ มีการเคลื่อนไหวค่ะเพราะว่าสหชาอริเข้าภพวินาศ นะคะมันก็เลยมองว่าไอ้สิ่งที่มันวินาศอยู่สิ่งเก่าๆที่มันเหมือนจบเกมหรืออะไรกันไปเนี่ย มันก็จะต้องถูกหรือฟื้นขึ้นมาใหม่นะคะเพราะมันยังอยู่ในเรือนของดาวพฤหัสอยู่นะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์เลยมองว่า พระอาทิตย์ก็ยังโยกกับพระศุกร์ใน ความหมายดาวความรักดาวความรักทั้งอังคารและพระศุกร์ที่อาจารย์บอกไปแหละมันก็ยังเป็นคู่ของความที่จะ มีแรงเอื้อมถึงกันอยู่ของดวงดาว มันก็เลยไม่ได้แปลถึงขั้นแบบพวกคุณจะไม่มีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์กันต่อนะสำหรับคนโสด นะคะก็คุยกันต่อไปให้โอกาสเรียนรู้กันไปนะคะว่ามันจะสมหวังเมื่อไหร่จริงๆมันก็ต้องดูที่ลัคนาท่านว่าพฤหัสมาทับลัคท่านหรือยังอะไรประมาณนี้นะคะพฤหัสทับลัคเนี่ยมีเกณฑ์ได้คู่มากๆหรือพระศุกร์ทับลัคอะไรก็ว่าไปหรือเล็งลัคอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะให้ผลดีมากๆแต่นี่เราดูวงจรข้างนอกนะคะแล้วก็ช่วงที่พระราหู ย้ายช่วง วันที่30มีนาพระราหูย้ายมา ทับลัคนาท่านเนี่ยนะคะอาจารย์ก็ยังมองว่าอาจจะเป็นมุมของ ความพลิกผัน นะคะในแง่ของลาภะทับลัคอะนะคะอะไรที่มันสูญเสียไปอาจารย์มองเนี่ยใครสูญเสียอะไรไปสูญเสียผลประโยชน์สูญเสีย คนรักสูญเสียความมั่นใจอะไรก็ได้นะคะมฤตยูเป็นการพลิกผันอีกครั้งมาเจอกับ พระราหูพระเกต ตั้งรับกันอยู่ตรงเนี้ยนะคะแล้วทับลัคนาท่านน่ะอาจจะแปลว่าสิ่งที่คิดว่า จะเสียไปอ่ะ จะกลับคืนมาได้นะจะกลับมาดีขึ้นได้นะแต่คำตอบมากที่สุดจะต้องอยู่ที่ดาววงในอีกอันนี้ ให้ไกด์ไลน์ได้ประมาณ 70% นะ 70% ในการนำไป เขาเรียกว่าเป็น guideline ในชีวิตนะอาจารย์มองว่า ยังไงสักคนที่เพิ่งเริ่มคุยกันน่ะนะคะ ก็ยังจะได้คุยกันอยู่ก็ แต่ว่าเปิดตัวไหมยังไม่เปิดตัวหรอกค่ะ ยังไม่เปิดตัวหรอกเพราะว่าอยู่วินาศบุตรวินาศ แต่แค่ ให้สถานะแบบคุยกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้แหละนะคะเนี่ยดาวยังถึงกันอยู่ก็จะมองประมาณนี้นะสำหรับ คนโสดส่วน คนที่มีคนรักอยู่แล้วก็เหมือนเดิมแหละค่ะว่ายังไงซะพวกคุณก็ไม่ทิ้งกันหรอกก็ยังมั่นคงต่อการตราบใดที่ดาวตัวตนท่านยังเป็นอุดอยู่ในตำแหน่ง กัมมะซึ่งก็เป็นภพ ความหมายที่ดีอยู่นะคะก็เลยมองว่ากัมมะก็ยังมั่นคงต่อกันแบบยาวๆเป็นอุดนะคะก็จะประมาณนี้โอเคเรามาดูจากไพ่เพิ่มเติมนะ ขอคนมีคู่ก่อนความรักคุณเป็นยังไงเดือนนี้ขออีกครั้งนะคะ สรุปความรักของคนมีคู่จะเป็นยังไงจากไพ่นะคะ อาจารย์ขอไพ่สัก3ใบนะคะ ใบที่1 10ไม้เท้าแปลว่าความผูกพันนะคะใบที่2ไพ่ ราชินีถ้วยนะคะแล้วก็ใบที่3ไพ่เดท ในเมื่อตัวท่านเนี่ยนะคะยังเป็นไพ่ราชินีถ้วยเพราะฉะนั้นไพ่เดทไม่ได้แปลเสียเสมอไปนะ อาจารย์มองว่าปัญหาต่างๆมันได้คลี่คลายและจบลงปัญหาที่คุณแบกรับที่คุณทุกข์ทรมานใจไพ่10ไม้เนี่ย เหนื่อยกับ สิ่งที่ตัวเองผูกพันอาจจะมีปัญหากันตลอดก็ได้แต่ในที่สุดแล้วเนี่ยไพ่ราชินีถ้วย นั่งบัลลังก์ถือถ้วยยังถือความรักอันนี้ไว้อยู่เสมอเพราะฉะนั้นคำว่าไพ่เดทก็คือ ปัญหาต่างๆได้คลี่คลายและจบลงไปด้วยดีขอไพ่ขยายไพ่เดทนะคะเพราะท่านอาจจะไม่เข้าใจ บางท่านนะคะแต่อาจารย์เข้าใจแต่ก็ต้องให้ผู้ฟังเข้าใจด้วยขออีกใบนะคะเคลียร์ไพ่เดทค่ะเห็นไหมคะ10ถ้วยค่ะนี่แหละค่ะอาจารย์ถึงบอกว่า ปัญหาต่างๆเนี่ยนะคะถ้าไม่เคลียร์มันก็ไม่จบเพราะฉะนั้นต้องเคลียร์เพื่อ ให้รู้ปัญหาแล้วท่านจะอยู่ร่วมกันแบบไหนเป็น Family ที่อบอุ่นแบบใบนี้สำหรับคน มีคู่ ที่อยู่กันมานานแล้วก็ได้หรือเพิ่งอยู่ก็แล้วแต่สำหรับคนที่ คบหากันแบบเปิดเผยนะคะเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้โอเคค่ะขอสำหรับท่านที่ความรักไม่ชัดเจน ความรักท่านจะเป็นยังไงในเดือนมีนาคมนี้นะขอ4ใบก็แล้วกันนะ ใบที่1ใบที่2ใบที่3ใบที่4นะคะ คนที่สถานการณ์ความรักไม่ชัดเจนใบที่1คือใบที่อยู่ข้างล่างสุดนะคะ ไพ่ Devil ค่ะไพ่ Devil ก็แปลว่าความ เขาเรียกว่าท่านกับเขาเหมือนเป็นคู่วิบากกรรมนะ ต้องมาชดใช้กันนะคะแต่ก็ มีความรู้สึกรักและผูกพันกันนะไพ่ Devil มี passion ต่อกันมากๆมีความรู้สึกห่างกันในสามไม้เท้าโอ้คิดถึงกันแล้วมือมองท้องฟ้า เมื่อไหร่จะได้เจอกันนะเมื่อไหร่จะโทรมาเมื่อไหร่จะส่งข้อความมาก็จะเป็นประมาณนั้นเลยนะไพ่ห้าไม้เท้าชุดนี้จะเป็นไพ่ที่ดีเห็นไหมคะเป็นลักษณะการล้อมวงนะคะเพราะฉะนั้นมันก็แปลว่า อะไรก็ตามที่เป็นความรู้สึกเนี่ยพวกท่านก็จะกลับมาในจุดที่พวกท่านเคยรักเคยสมัครสมานสามัคคีกันเคยหยอกล้อกันเห็นไหมคะมีแมวสองตัวกำลังหยอกล้อกันอยู่ท่านก็ยังมีมุมกุ๊กกิ๊กมีมุมแบบนั้นอยู่เหมือนเดิมใบสุดท้ายค่ะ นี่ไงเขาก็ยังถือความรัก มาให้ท่านมอบความรักให้ท่านนะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะแบบไหนขอให้อดทนนะคะถ้าท่านฝ่าฟันปัญหาไปได้ท่านยังได้หัวใจเขามาครองนะคะสำหรับ คนที่สถานการณ์ความรักไม่ชัดเจนนะ ท่านยังได้หัวใจเขามาครองอย่างแน่นอนค่ะโอเคค่ะต่อไป คนโสดบ้างความรักในเดือนนี้ขอจากไพ่นะเมื่อกี้อาจารย์อ่านจากดวงโหราศาสตร์นะคะ คนโสด ความรักท่านจะเป็นยังไงเดือนมีนาคมคนโสดลัคนาเมษราศีเมษขอ4ใบค่ะ โอเคใบข้างล่างใบที่1นะคะ ดีมากเลยค่ะ10เหรียญWheel of Fortune แต่มีไพ่ประเด็นแล้วนะ มี10ดาบขึ้นมานะคะ โอเค แนวทางในการแปลไพ่ของอาจารย์เนี่ย ถ้า3ใบนี้ดี10ดาบยังดีอยู่นะ เพราะฉะนั้นคนที่ความรักไม่ชัดเจนอาจารย์มองก็ไม่ชัดเจนจริงๆไพ่10เหรียญใบนี้เห็นไหมคะว่า ภาพมีผู้ชายคนนึงนั่งอยู่กับแมวแต่มีคู่ชายหญิงคู่หนึ่งกำลังเต้นรำมีความสุขเพราะนั้นมันก็เหมือนกับว่าความรักท่านเนี่ยอย่างเป็นเรื่องรักซ้อนรักสามเศร้าเนี่ยวิวชุดนี้ก็สามเศร้าเห็นชัดเจนว่า ก็พอใจที่จะรัก ถึงแม้ว่าบางช่วงอาจจะมีเสียใจในมุมที่เห็นเขา มีความสุขกันเห็นภาพที่มันทำให้ท่าน บาดเจ็บ <laughs> ของความรู้สึกทาง อารมณ์ที่มันโอ้โหทรมานอะไรประมาณนี้บางครั้งท่านก็อยากมีความรู้สึก อยากที่จะต่อว่าต่อขานอยากที่จะบอกว่าจบกันดีไหมมีนะคะมันก็มี action แบบนั้นบ้าง นะแต่แล้วเป็นยังไงจบไหมอาจารย์มองว่าไม่จบเพราะ2ใบนี้ยังอยู่อาจจะมีปะทะกันแรงๆมีคำพูดแต่เมื่อมันสงบแล้วมันก็จะดีขึ้นแล้วก็จะกลับมาใหม่อยู่ดีนะคะกรณีที่เรียนรู้กันต้องให้เวลาอีกฝ่ายหนึ่งอย่าพึ่งไปก้าวไม้ นะคะอย่าพึ่งไปเขาเรียกว่า control หรือไปสั่งการเขาว่า คุณต้องเลือกเลยคุณจะจบกับเขาไม่จบ เลือกผมไหมเลือกฉันไหมอะไรประมาณนี้อย่าใช้บทบาทนี้ นะคะไม่งั้นจะมีปัญหากับคุณเพราะฉะนั้นมันจะต้องใช้เวลาในการศึกษาดูใจกันไปนานๆไพ่10ดาบเนี่ยทุกอย่างมันจะคลี่คลายไพ่ใบนี้อาจารย์มองเหมือนฟ้าหลังฝนก็ได้นะอาจารย์จะแปลไพ่จากหน้าไพ่นะไพ่10ดาบชุดนี้คุณจะเห็นว่า ปลายดาบทั้ง10อันเนี่ยมันปักลงดินนะคะแล้วก็มีพื้นดินที่มีหญ้ายังเขียวชอุ่มฉากหลังต้นไม้ท้องฟ้ายังปลอดโปร่งแล้วมีผีเสื้อบินแบบ มากินเกสรดอกไม้ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์เลยมองไพ่ใบนี้เหมือนฟ้าหลังฝนเกิดขึ้นสำหรับคนที่ โสด นะคะคุณต้องใช้เวลาในการเรียนรู้กันหรือถ้าคนที่เข้ามาเหมือนที่เราแปลจากโหราศาสตร์ว่าจะมีพันธะเก่ามีอะไรเก่าๆก็ต้องรอให้เขาเคลียร์และจัดการจบเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาอย่าไปชี้ หรือ อะไรอะชี้นำหรือบงการชีวิตใครอะนะแล้วเราก็จะได้ใจเข้ามาครองเอง เราจะเป็นนางเอกนางเอกเอง <laughs> พระเอกพระเอกเองก็ได้นะคะถ้าเรารู้จักแบบ วางตัวหรือบริหารจัดการชีวิตหรือคำพูดเนี่ยคำพูดเป็นสิ่งที่มีความสำคัญต่อใจของแต่ละคนต่อผู้ฟังนะคะก็หวังว่าชาวลัคนาเมษราศีเมษทุกท่านก็จะมีความสุขสมหวังในรักกันทุกคนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ